สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้จะพามาชม ไม้ที่เป็นกระแสเนาะพี่น้องกระแสนิยมก็คือ เป็นบอนสีพี่น้อง ทุกมื้อนี้บอนสีที่มีสีสันสดใสนั่นจะ มีราคาค่อนข้างที่จะขยับตัวสูงขึ้นเป็นเท่าตัวพี่น้อง ฉะนั้น เราก็จำเป็นต้อง ไปหามาขยายพันธุ์ไว้หรือว่าทำการไปหาซื้อมา สำหรับมือใหม่นั่นก็ คือจังผมเนาะผมจะเลือกสีสันสดใสที่ เราต้องการที่จะ ขายได้ราคาดีถ้าเป็นมือใหม่นั่นก็ผมจะแนะนำเลือกตามความรู้สึกเฮาว่าตัวใดจะมีสีสันสดใสนั่นก็จะเป็น อย่างที่ตื่นตาตื่นใจสำหรับคนที่มักต้นไม้ ที่มีลายสดใสเนาะผมก็จะเลือก พวกที่ เป็นลายค่อนข้างที่จะออกโทนแดงโทนชมพูครับผม แล้วก็ คิดว่า ตัวใดที่จะขายได้เราก็ พยายามไปซื้อมาครับผมซื้อมาในราคาที่พอเหมาะเนาะพี่น้อง เราต้องมี เส้นในการเลือกครับผม แต่ที่จะมาหยิบยก เล่าให้ฟังเมื่อนี้ก็ นี่ครับผม ต้นไม้ที่ กระแสพุ่งพรวดและคนตามหากันเป็นจำนวนหลายเนาะพี่น้อง นี่ครับผมก็มีกับ เขาต้นนึงคือกันครับผม ตามหาประมาณสองสามล้านไปเลาะหากะบ่ค่อยมีแบ่งปันปานใดครับผมอันนี้ก็คือ ร้านคนที่รู้จักกันเพิ่นก็แบ่งปันมาให้ต้นนึงครับผมต้นน้อยๆแต่ว่าเพิ่นกัดสีแล้วเนาะครับผมกัดสีแล้ว ค่อนข้างที่จะสวยงามครับผมต้นนี้ ครับเป็นออกเป็นสีแดงครับผมนี่ครับ เป็นสีแดงปกติแล้วต้นน้อยๆอย่างซี่ก็จะออกเป็นสีเขียวๆซะส่วนหลายครับผมแต่ว่าต้นนี้พิเศษเนี่ยครับผม นี่ครับ เพิ่นแบ่งปันมา ราคาที่ มิตรภาพมากๆเลยครับผมต้นนี้ ปกติราคา ทั่วไปนั่น จะแพงเกือบพันหมดเลยครับผมเนี่ยอันนี้เพิ่นแบ่งมาให้ราคามิตรภาพครับผม นี่ครับ เพิ่นเอาห้าร้อยบาทครับผมต้นนี้ครับผมบอกราคาเลยครับผมเพราะว่า เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรครับผมราคานี้ปกติใบเดียวซี่เพิ่นก็ขายห้าร้อยแล้วครับผม นี่คือเป็นคนแบบรู้จักกันแล้วก็ไปอุดหนุนกันประจำนะครับผมเป็นลูกค้าประจำเพิ่น ก็เลยได้ มา ด้วยราคาที่เหมาะสมครับผม แล้วก็จะมี อันนี้เพิ่นจะเขียนชื่อไว้ให้เนาะเพราะว่าผมจะยังบ่ค่อยรู้จักชื่อเพิ่นปานใดนะครับผม อันนี้เพิ่นจะบอกว่าเป็นลูกไม้ครับผมลูกไม้นี่คือการผสม ข้ามสายพันธุ์กันเนาะคือเพิ่นจะผสมพันธุ์เกสร ตอนที่เพิ่นเป็นดอกเนาะครับผมจะได้สายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นกะ ยังบ่มีชื่อตั้งก็เลยเพิ่นก็เลยบอกว่าเป็นลูกไม้ครับผม ซึ่งลูกไม้นั้นจะมีหลากหลายพี่น้อง จะเอาสายพันธุ์นั่นผสมกับสายพันธุ์นี้ก็ตั้งชื่อขึ้นมา เป็นชื่อใหม่ๆเกิดขึ้นครับผม แต่ ต้นนี้ครับผมต้นนี้ก็จะมีชื่อแน่ครับผม เป็นออกสีม่วงๆเนาะครับผม คนที่เป็นเซียนบอนสีก็จะรู้อยู่นะครับผมอันนี้ก็คือมีชื่ออยู่ครับผมอันนี้คือม่วงมงคลเนาะพี่น้อง นี่ครับเพิ่นเขียนชื่อไว้ให้อยู่ครับนี่ครับ นี่ครับเพิ่นเขียนชื่อไว้ให้เนาะนี่ครับม่วงมงคล อันนี้คือผมบ่ค่อยรู้จักชื่อมันเลยครับผมเพราะว่าบอนสีนั่นเพิ่งเข้าวงการครับผม รู้จักแต่ เสือพาจะชื่อจะง่ายๆนะจะจำได้ง่ายครับผมพี่น้อง แต่ว่าชื่อที่นอกเหนือจาก ที่เราบ่ค่อยรู้นั่นก็ผมก็จะให้เพิ่นจดชื่อไว้ให้เพราะว่า บอนสีนั่นมีหลากหลายชื่อแฮงพี่น้อง และกะที่บ่ได้ตั้งชื่อนั่นก็มีตั้งหลากหลายครับพี่น้อง นี่ครับ สำหรับต้นนี้ก็ ผมจะมีความชอบเป็นพิเศษเพราะว่า สีเพิ่นนั่นจะกระจายครับผม เป็นคือจังไม่ด่าง นี่ครับความด่างของเพิ่นก็ จะกระจายทั่วใบอย่างซี่ครับผมนี่ครับ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวก็เลย ซื้อมาครับผมนี่ครับ อันนี้ก็เป็นลูกไม้คือกันเด้อพี่น้องนี่ครับเพิ่นเขียนไว้ให้อยู่ครับนี่ครับ ลูกไม้นี่ก็คือถ้าเพิ่นยัง ถ้าเพิ่นยังบ่เต็มฟอร์มก็อาจจะบ่จัดจ้านมาเลยครับผมสองใบสามใบขึ้นไปก็เอา อาจจะมีลายที่ชัดเจนกว่านี้ครับผมพี่น้อง นี่ครับ แล้วอีกต้นหนึ่งที่เป็นลูกไม้ที่ผมค่อนข้างที่จะชอบคือนี่ครับเพิ่นเขียนชื่อไว้ให้ก็ลูกไม้คือกันครับผม นี่ครับมันจะมี จุดครับผมต้นนี้ นี่ครับต้นนี้สำหรับต้นลูกไม้ต้นนี้ก็คือนี่ครับ เพิ่นจะมีจุด ชมพูอ่อนๆบริเวณใบนั่นเต็มใบเลยครับผม นี่ครับ ต้นนี้ก็ถ้าเพิ่นเต็มฟอร์มนั่นอาจจะมีราคาที่สูงพอสมควรครับผมเพราะว่า เพิ่นจะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นครับผมเป็นสีชมพู อมม่วงเนาะครับผมเป็นสีชมพูอมม่วง แล้วก็จะมี จุดครับผมมีจุดเป็นตามใบเพิ่นนี่ครับผมอันนี้ก็เป็นลูกไม้คือกันเด้อพี่น้อง ครับยังบ่ได้ตั้งชื่อครับผม เพราะว่า ลูกไม้นี้เพิ่นผสมไปเรื่อยๆก็ จะเรียกโดยรวมเนาะ ถ้ายังบ่มีคนตั้งชื่อก็คือลูกไม้ก็เรียกลูกไม้ไปเลยครับผม นี่ครับ ที่ไปซื้อมาเมื่อวานนี้กับ ประมาณเกือบ สองพัน กว่าบาทครับผมพี่น้องซึ่งต้นบอนสีที่มีลวดลายที่สวยงามนั่นก็จะมีราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงเนาะพี่น้อง สำหรับต้นนี้ก็จะเป็นเพิ่นเขียนไว้เนาะครับผมก็จะ เป็นมงกุฎเพชรครับผมมงกุฎเพชรนี่ก็ผมก็ยังบ่รู้ว่าเต็มฟอร์มเพิ่นนั่นจะ มีลวดลายที่สวยงามหรือว่าจังใดครับผม ขุนเพชรครับผมอาจจะมีแบบ คนเล่นหากันอยู่เพราะว่า ชื่อค่อนข้างที่จะเพาะเนาะพี่น้อง ถ้าเต็มฟอร์มนั่นเพิ่นอาจจะมีสีชมพูปนกับขาวเนาะ นี่ครับ คอยรุ่นต่อไปครับผมเราต้องเลี้ยงไว้ให้เต็มฟอร์มมันก่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็จะมีอีกต้นนึงครับผมเพิ่นเพิ่นแถมมาให้ครับต้นนี้ ต้นนี้เพิ่นจะ ยังบ่ออกลายกัดสีปานใดพี่น้อง แต่ว่ารู้สึกว่าจะออกโทนชมพูถ้า ถ้าลายเพิ่นออกเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นจะชื่อว่า ขุนสีอย่างจักอย่างเลยละพี่น้องมันเขียนบ่ชัดเจนปานใดเนาะพี่น้อง ถ้าเซียน เกี่ยวกับบอนสีก็จะรู้เนาะครับผมชื่อน้ำหน้าจังใดก็จะรู้ไปเลยเนาะพี่น้อง นี่คือ เราจะต้องปลูกไว้เพื่อทำการขยายพันธุ์ต่อไปครับผมหรือว่าถ้าเรามีกำไร เราก็ทำการขายไปก็ได้พี่น้อง ส่วนบอนสีอื่นๆที่ผมสะสมไว้ก็จะมี นี่ครับทหารพรานเนาะพี่น้องทหารพรานนี่ก็ จะมีคนนิยมเล่นหากันอยู่ครับผมมีชื่ออยู่ครับผมทหารพราน แล้วก็จะเป็นเสือพรานเนาะนี่ครับ เสือพรานนี่ก็ลวดลายลักษณะเพื่อนก็จะแตกต่างกับทหารพรานพอสมควรครับผมพี่น้อง ครับต้นปลูกไว้แค่เดือนกว่าๆก็จะ ใหญ่เร็วครับผมบอนสีนี่ก็ ค่อนข้างที่จะใหญ่เร็วแต่ว่าต้องปรุงดินถึกสูตรหน่อยจังไหมครับผมพี่น้อง แล้วก็จะมีพญาเสวตนะครับผมพญาเสวตนี่ก็ ที่ผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ก็ลองย้อนไปเบิ่งก็ได้ครับผมการแยกขยายหน่อเพิ่นเนาะพี่น้อง นี่ครับ ลายเพิ่นกะจะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันครับแต่ละอย่างแต่ละ ชนิด เพราะว่า พญาเสวตนี่เพิ่นจะเป็นไม้โบราณครับผมค่อนข้างที่จะเป็นไม้โบราณแล้วก็คน นิยมซื้อหากัน พอสมควรครับผมคนต้องการสะสม เกี่ยวกับบอนสีนั่นก็จะมี คนมาถามซื้อเรื่อยๆครับผม แต่ว่าสำหรับก่อนี่ยังบ่ทันได้แยกไว้ นี่ครับ อันนี้จะได้หลายต้นเลยพี่น้อง พญาเสวตนี่ต้นเพิ่นจะบ่ค่อยใหญ่ฟอร์มที่บ่ใหญ่ปานใดครับผมเพิ่นจะ ย่อส่วนแค่ ประมาณนี้ครับผม ครับอันนี้ก็ มานำเสนอคร่าวๆเนาะเพราะว่า ผมเป็นมือใหม่อยู่ครับผมเป็นเป็นมือใหม่ในการ มาเล่นบอนสีนั่นก็ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาเบิ่งครับผม เพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางเพื่อ การศึกษาเพราะว่า ถ้าเราชอบแล้ว มันก็สามารถ สร้างรายได้ให้เราได้เนาะเพราะว่า เราต้องขยายพันธุ์ออกไปแล้วก็ เก็บสะสมไว้เพื่อวันข้างหน้านั่นมันก็บ่แน่ดอกครับผมมันอาจจะแพงขึ้นเรื่อยๆเราก็ ถึงตอนนั้นเราอาจจะบ่มีกำลังซื้อก็ได้ครับพี่น้องเราต้องเก็บแต่เนิ่นๆไว้ครับผม อย่างถ้าเริ่มเป็นกระแสขึ้นนี่ก็ ถ้าบ่แพงมากนักเราก็สามารถซื้อต้นน้อยๆมันมาก็ได้เด้อพี่น้อง ชายชนนี่ครับผมทุกมื้อนี่ต้นละสี่ห้าพันก็มีได้ครับผมต้นตั้งแม่ครับผม ถ้าสองสามต้นเป็นกอก็เป็นหมื่นก็มีครับพี่น้องทุกมื้อนี่ เป็น ต้นไม้ที่เป็นกระแสนิยมคนต้องการหลายครับผมถึงจะบ่แม่นราคาที่แพงที่สุดก็จริงครับผมแต่ว่า เป็น เป็นต้นไม้ที่ยอดนิยมครับผม ส่วนต้นไม้อื่นๆนั่น ที่ผมไปซื้อตามบ้านเนี่ยผมจะให้เบิ่งเด้อครับผม พอดีผมไปหาเลาะซื้อ ตามหมู่บ้านน้ำครับเมื่อวันครับผมก็จะได้ ต้นถุงเงินถุงทองที่เป็นฟอร์มตั้งแม่ไว้ครับผมต้นหนึ่งครับผม ต้นนี้ ได้มาราคามิตรภาพ นี่ครับ แล้วก็ มี สาคูด่างเนาะพี่น้อง ถ้า ตามหมู่บ้านนั่นราคาบ่ค่อยแพงนั่นเราก็สามารถที่จะซื้อมาสะสมไว้ ได้เรื่อยๆเพื่อทำการขยายพันธุ์และต่อยอดต่อไปครับผมพี่น้องถึงแม้ว่าเราจะมีต้นของ สาคูด่างอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้อง จับมาเพิ่มเติมเพื่อมาเสริมให้ด้านเรา ขยายใหญ่โตขึ้นครับผม แล้วก็จะมีฮกลงมาเพิ่มเติมครับผมพี่น้อง พุ่มนี่ค่อนข้างที่จะใหญ่ครับผมพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวผมจะ ยืนให้พ่อพี่น้องเบิ่งครับผมนี่ครับ ที่ผม คำนวณด้วยสายตาเนาะพี่น้อง คำนวณด้วยสายตานั่นก็จะ บ่แม่นน้อยๆได้พี่น้องนี่ครับผมจะให้เบิ่งก่อที่เพิ่นแตก หน่อออกมาเพราะว่าถ้าเราซื้อตามหมู่บ้านเนาะพี่น้อง ซื้อตามหมู่บ้านจะดีอย่างหนึงคือ เพิ่นจะบ่แยกขยายและก็บ่ผ่าหัวพี่น้อง อันนี้คือเทคนิค การซื้อต้นไม้ครับผมถ้าเราไปซื้อตามหมู่บ้านเนาะ เราก็ให้ราคาชาวบ้านนั้นพอสมควรเพิ่นก็ดีใจอะเด้ครับผมพี่น้อง ซึ่งผมซื้อเหมายกกระถางมาเลยครับผม นี่ครับ ผมจะบอกราคาเลยก็ได้ครับผมกระถางนี่ประมาณสามร้อยบาทครับผมสามร้อยบาทนี่คือถ้าเรามาแยกขายนั่นต้นหนึ่งก็ตกเกือบสองร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้คือกำไรสุดๆเลยครับผม ชาวบ้านเพิ่นนั่น เพิ่นก็ขายประมาณนี้ครับผมราคาประมาณนี้เนาะพี่น้อง แต่ถ้าซื้อตามร้านค้านั่นก็ อาจจะบ่ได้ราคานี้พี่น้องตามราคานี้พุ่มนี้ก็อาจจะตกหลายพันอยู่ครับผม นี่ครับ เพราะว่าเพิ่นรู้ว่าจะแยกออกจากกอเพิ่นจะคำนวณ ต้นออกมาเลยได้ครับผมพี่น้อง บางต้นยังบ่กัดสีก็บ่เป็นหยังครับผมพี่น้องเดี๋ยว ทิ้งไว้สักพักเพิ่นก็จะ ปรับสีสัน นี่ขึ้นมาลวดลายให้งามคือกันครับผม นี่ครับ อันนี้คือเป็นแนวทางเนาะสำหรับคน มักบอนสีเราก็สามารถ ไปหาซื้อตามหมู่บ้านก็ได้ถ้าเป็นต้นที่บ่แพงมากนักเราก็ขยายพันธุ์ไว้พี่น้อง ถ้าอยากมีกำไรเนาะผมจะแนะนำเลยครับผมมีกำไรคือซื้อต้น ที่หาได้ทั่วไปนี่แหละครับแต่ว่า เอาเน้นที่เป็นพุ่มใหญ่ๆครับผมอันนี้คือกำไรล้วนๆเลยครับพี่น้อง ถ้าเราทำการแยกขยายและก็บำรุงดินดีๆพี่น้อง ไอ้เพิ่นจะออกมาสวยงามเราก็สามารถที่จะขายแยกเป็นต้นได้ครับผมขายราคาปลีกนั่นก็ จะได้กำไรดีครับผมแต่ว่าอันนี้ผมจะตั้งโชว์เป็นพุ่มไว้ก่อนครับผม ยังบ่ทำการแยกหรือผ่าหัวเพราะว่า ต้องการจะโชว์ในร้านเฮาครับผม นี่ครับ เอาเอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้เนาะครับผมหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ ต่อท่านผู้ชมครับผมผู้ที่สนใจเกี่ยวกับไม้ด่างไม้มงคลหรือว่า เกี่ยวกับบอนสีก็จะตีร่วมเข้ากับ เป็นไม้มงคลไม้ด่างคือกันครับผมเพราะว่า มันจะมีลวดลาย ที่สลับซับซ้อน ที่ด่างเป็นสีแปลกๆไปครับเป็นสีสันเป็นลวดลายที่สวยงามครับผมถ้าสังเกตเบิ่งดีๆก็มันจะมีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละ ต้นครับผมมันจะบ่คือกันพี่น้องแต่ละสายพันธุ์เนาะครับผมฉะนั้นอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ศึกษาได้ สะสมครับผมสิ่งที่เป็นประโยชน์ครับผมเมื่อข้างหน้านั้นอาจจะเป็นการสร้างรายได้ให้ เป็นกอบเป็นกำ กับเราก็ได้ครับผม ตอนที่ราคาบ่แพงปานใดนั่นผมยังบ่ค่อยสนใจปานใดครับผม แต่ว่าราคาขยับตัวสูงขึ้นแล้ว มาซื้อก็ราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงครับผม เอาเอาเป็นว่าสำหรับที่นี่เนาะคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม ผู้ที่รักเกี่ยวกับไม้ด่างไม้มงคลต่างๆครับผม เอาสำหรับคลิปนี้เนาะในเวลาอันสมควรแล้วครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ